วันนี้เราจะแก้ทรงชุดกระโปรงเด็กตัวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้มันจะเป็นชุดทรงแขนรักแล่นนะคะ การแก้ทรงมันจะยากกว่างานแก้แขนเสื้อทั่วไปนะคะ เริ่มแรก เราก็จะต้องกำหนดรอบอกที่ลูกค้าจะเอานะคะ ตัวนี้เก็บเข้าเยอะนะคะ ข้างละนิ้วครึ่งเลย ตรงเนี้ยมันจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเก็บข้างเข้าอย่างเงี้ย วงแขนมันจะเล็ก มันจะแคบ มันจะหลังนะคะ ให้รื้อวงแขนออกมาในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็มาทำการเก็บด้านข้างเข้านะคะ การที่เราจะแก้ทรงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือขนาดตัวคนใส่ หรือไม่ก็ตามขนาดที่ชุดที่ลูกค้าเอามาเป็นแบบนะคะ ตัวนี้เราก็จะเก็บเท่ากับแบบที่ลูกค้าหามานะคะ การวัดขนาดตัวนะคะ เราก็ต้องบวกหลวม การบวกหลวมก็ดูที่รูปทรงลักษณะเสื้อผ้านะคะ บวกได้ตั้งแต่1นิ้ว 2นิ้ว 3นิ้วอะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่รูปทรงที่ลูกค้าเขาต้องการว่าเขาต้องการ ใส่แบบไหน ความหลวมประมาณไหนประมาณนั้นนะคะ เราจะตัดตะเข็บส่วนเกินออกก่อนทั้งสองข้าง การแก้ทรงเสื้อแขนแบบเนี้ยจะแก้ยากกว่าแขนธรรมดามากนะคะ มือใหม่ถ้าไม่ระวังคือเสื้อใส่ไม่ได้เลยก็มีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการเก็บแขน เราจะไม่เก็บไปกันทีเดียว คือไม่บางคนอาจจะไม่รื้อนะคะ จะไม่รื้อวงแขนแล้วก็เก็บไปเลย มันจะทำให้มันหลัง เราจะไล่เก็บแขนแบบนี้ก่อน ทำเหมือนกันทั้งสองข้างให้แขนสองข้างมันเท่ากันนะคะ อันนี้ที่ช่างเก็บแขนนี่ดูตามลักษณะรูปทรงแขนนะคะ ดูความเป็นไปได้ว่าเขาจะใส่ประมาณไหนมันจะสวยนะคะ ตรงนี้เราจะวัดออกมาประมาณ6 ครึ่งนะคะ แล้วเราก็เก็บ จากนั้นนะคะ เอาวงแขนกับตัวแขนวัดกัน มันจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราตัดเสื้อเยอะกว่าแขนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาไล่วงแขนตัวเสื้อใหม่ ก็ทำท่าเฉียงลงแบบนี้นะคะ ให้มันเท่ากัน แล้วก็ตัดส่วนเกินทิ้งออกไป เนี่ย สองข้างวัดกันเลยนะคะ ตัดทีเดียวมันจะได้ออกมาเท่ากัน ตัดเจียนออกแบบนี้เลยนะคะ จับให้เท่ากันนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปหาช่วงคอ การแก้แบบนี้นะคะ จะทำให้รูปทรงของเสื้อผ้ายังคงความเป็นรูปทรงเดิมอยู่นะคะ แต่ถ้า บางคนไม่เก่งคิดว่าอุ้ยมันยุ่งยาก จะไปไล่ข้างแล้วก็ไปไล่วงแขนหาปลายแขนเลย อันนั้นมันจะ ทำให้ตัวเสื้อมันดูหลังๆนะคะ เวลาใส่มันจะไม่สบายตัว จากนั้นเราก็ทำการเข้าแขน ผ้าไม่เสมอกันก็ตัดเจียนออกนะคะ ราคางานก็เริ่มได้ตั้งแต่ 80 บาท 90 บาท 100 บาท 120 150 180 หรือจะเอาเท่าไหร่ก็อยู่ที่ ช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ อยู่ที่พื้นที่เขตที่อยู่เขาคิดงานกันราคาประมาณไหนประมาณนั้นนะคะ การที่เราจะทำร้านซ่อมผ้าสักร้านหนึ่งเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า เขตละแวกแถวบ้านเราเนี่ยแถวที่เราอยู่เนี่ย เขาคิดงานกันราคาเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่ คนทำร้านจะต้องรู้นะคะ เข็มที่เราใช้นะคะ การใช้เข็มเนี่ยจะมีคำถามเข้ามาตลอดนะคะ การใช้เข็ม ใช้เข็มอะไร ใช้เข็มอะไรนะคะ การใช้เข็มผ้าบางนะคะ ฟังนะคะ ผ้าบาง ใช้เข็มเบอร์เล็ก เบอร์เล็กมันเริ่มได้ตั้งแต่เท่าไหร่ มันก็เริ่มได้ตามเบอร์เขานั่นแหละ เบอร์9 เบอร์11 เบอร์13 อย่างผ้าตัวที่เราเย็บเนี่ยก็ถือว่าผ้าบาง แต่ใช้เบอร์14ได้ไหมใช้ได้นะคะ อย่างผ้าแบบเนี้ยใช้ได้ แต่ถ้าเป็นผ้าพวกผ้า ไอ้ยืด ผ้าที่ไวต่อรูเข็มไม่ควรใช้นะคะ ผ้าที่ไวต่อรูเข็มมันดูไม่ยากนะคะ แค่เราเย็บเข็มลงไปแล้ว เราเลาะออกนะเห็นเป็นรูเข็มเลยนะอันนั้นเขาเรียกผ้าไวต่อรูเข็มนะคะ ผ้าบางก็ใช้เข็มเบอร์เล็ก ผ้าหนาก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ ผ้าหนาก็ผ้าทั่วไป ผ้ายีนอย่างเงี้ย ใช้เข็มเบอร์16 14 18 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่คุณภาพจักรของแต่ละคน โค้งเก็บริมให้เรียบร้อยนะคะ โค้งแขนแล้วก็โค้งข้างไปทีเดียวเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องกลับมาโค้งหลายรอบ จากนั้นเราก็เย็บเข้าข้างตรงใต้รักแร้ที่เรา ไม่ได้เย็บนะคะ เสื้อแบบนี้มันจะแก้ยากนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่เนี่ยไม่ทำความเข้าใจมันจะไปได้ยากมาก มันจะทำให้งานค่อนข้างที่จะมีปัญหากับลูกค้านะคะ ทรงเสื้อแบบเนี้ย ทำการพับชายให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็เย็บตรงที่เราเลาะออกตรงคอให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นงานบางตัวไม่จำเป็นต้องเลาะถึงคอก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือเราดูแล้วว่ามันเย็บกลับง่ายเราก็เลาะนะคะ มันจะได้ง่ายต่อการ ทำด้วยนะคะ ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน เราต้องจัดระเบียบความย่นของรอบคอก่อนที่เราจะเย็บตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะได้ดูเนียนๆนะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ พอเราเสร็จออกมาแล้วเราจับแขนที่ เราเย็บเสร็จนะวัดว่ามันเท่ากันไหมนะคะ อันนี้ก็คือสองข้างเท่ากันนะคะ รอบอกก็คือได้ขนาดที่ลูกค้าต้องการ รอบสะโพกที่ต้องการเรียบร้อย